อะไรที่ไม่จำเป็นไม่ต้องซื้อไม่ต้องจ่าย อีกหนึ่งนักษัตริย์นะครับที่ชงร่วมก็คือปีระกาปีไก่ AjarnNueng ให้ระวังเรื่องสุขภาพ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆ ในเรื่องการงานนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีความก้าวหน้า ร่วมงานกับคนที่ดีๆ ที่มีความสามารถทำให้เรามีความสำเร็จและมีความรุ่งเรืองในสายงานของเรานะครับในเรื่องการเงินอันนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับเขาเรียกจะชักหน้าไม่ถึงหลัง และสิ่งที่มันชักหน้าไม่ถึงหลังมันเกิดจากตัวเรานะครับอะไรที่ไม่จำเป็นไม่ต้องซื้อไม่ต้องจ่าย อย่าเอาแต่ใจว่าเดี๋ยวก็หาได้เดี๋ยวก็มีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ต้องจำกัดการใช้การจ่ายแล้วต้องรอบคอบมากๆเกี่ยวกับการใช้เงิน ในเรื่องความรักครับดีไม่มีปัญหาในเรื่องความรักไม่มีอะไรที่ทำให้เรามีปัญหาได้ แต่สิ่งที่จะทำให้เรามีปัญหาคือความเอาแต่ใจของตัวคนปีละกาเอง ที่ชงแล้วมันเอาแต่ใจตัวเองต้องแบบนี้ต้องอย่างนี้ต้องเดี๋ยวนี้อันนี้ให้ระวัง แต่สิ่งที่แนะนำของคนปีละกานะครับไม่ควรซื้อรถยนต์หรือเดินทางไกลโดยไม่จำเป็นถ้าจำเป็นระแวดระวังเดินทางพกของมงคลติดตัว คนที่มีรถเก่าอยู่แล้ว ถ้ายังเปลี่ยนไม่ได้ยังต้องใช้มันจะเกิดปัญหาจุกจิกที่ต้องซ่อมต้องเปลี่ยนอะไรบ่อยๆแน่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดูแลบำรุงรักษาให้ดีอาจารย์บอกย้อนไปเรื่องการเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเสียเงินโดยไม่จำเป็นหรือเสียเงินโดยใช่เรื่องใช่เหตุ และสิ่งที่อาจารย์แนะนำเหมือนกันทำบุญที่ไหนดี อาจารย์แนะนำว่าไปทำบุญที่เป็นวัดโบราณ วิหารเก่าแก่ ก็อย่างเช่นถ้าเป็นอยุธยานะครับกับวัดมเหยงเนี่ยวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับในกรุงเทพก็ดูวัดต่างๆอ่านะครับหรืออีกหนึ่งอย่างคนปีลากาอาจารย์แนะนำให้ไหว้เทพแห่งประตูนายธารวารบาลของประตูวัดของประตูศาลเจ้านะครับที่ยืนอยู่ตรงปากทางเข้าไม่ว่าจะเป็นศาลเจ้าไหนหรือว่าจะเป็นประตูวัดที่มีรูปเทพประตูวัดอยู่อันนี้แนะนำเปิดโชคเปิดลาภเปิดสิ่งดีๆให้แก่เราสำหรับปีลากาครับ